สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Family Tree Kidsai ไทยแลนด์ เปิดเวทีสู่เส้นทางฝันสัมผัสประสบการณ์จริง เพื่อค้นหาสุดยอดเยาวชนแห่งปี 13 คนค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันเด็กแห่งชาติ พี่ปอก็เลยมีเรื่องราวประวัติความเป็นมาของวันสำคัญวันนี้ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร และรวมทั้งเราจะไปฟังความคิดเห็นของเด็กไทยยุคใหม่ที่มีต่อประเทศไทยของเราค่ะ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกวันที่น้องๆ รวมทั้งเพื่อนๆ เยาวชน Kidsai ไทยแลนด์จะได้มีโอกาสไปร่วมทำกิจกรรมดีๆ มากมายจากหลากหลายหน่วยงานที่จัดขึ้น เนื่องในวันเด็กแห่งชาตินะคะ งานวันเด็กแห่งชาติในสมัยนั้นจะจัดขึ้นทุกปีในวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม ถึงปีพุทธศักราช 2506 และในปีพุทธศักราช 2507 ไม่สามารถจัดงานวันเด็กได้ทัน จึงได้เริ่มจัดอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2508 โดยเปลี่ยนเป็นวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม เนื่องจากเห็นว่าเป็นช่วงหมดฤดูฝน และเป็นวันหยุดราชการจนถึงทุกวันนี้ กว่า 5 ทศวรรษที่เยาวชนไทยได้ร่วมกิจกรรมดีๆ เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ วันนี้เรามีเสียงน้อยๆของเยาวชนที่เขาอยากเห็นประเทศไทยเป็นอย่างไรในมุมของพวกเขา เราไปฟังกันเลยค่ะ
อยากให้ประเทศไทยสงบสุขและไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันครับ
อยากให้ประเทศไทยรถไม่ติดค่ะ
ผมอยากให้ประเทศไทยมีความรักใคร่กลมเกลียวกันครับ อยากให้ประเทศไทยสวยงามไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันครับ
อยากให้คนไทยไม่แยกสีเสื้อกันค่ะ
อยากให้คนไทยนะครับมีความสามัคคีกันมากกว่านี้นะครับ และไม่คดโกงกันนะครับ
ไม่อยากเห็นคนไทยมาทะเลาะเบาะแว้งกันและอยากให้คนไทยหันมารักกันและสามัคคีกันค่ะ
อยากเห็นประเทศไทยหันมาเล่นกีฬากันเยอะๆครับ เฮ้
ขอให้คนไทยรักกันมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ในโอกาสวันเด็กประจำปีพุทธศักราช 2558 นะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็อยากฝากถึงน้องๆเยาวชน Kidsai ทุกคนนะคะว่าในปีนี้และก็ต่อๆไปเนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องพลังงาน เพราะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับชีวิตของเรานะคะ ก็ขอให้น้องๆเยาวชนทุกคนมีความสุขนะคะ และเติบโตขึ้นไปเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ
เพื่อนๆ แต่ละคนก็อยากให้ประเทศไทยเป็นในแบบที่ตัวเองต้องการแตกต่างกันไปนะคะ แต่ทำให้เห็นชัดว่าเยาวชนรุ่นนี้ก็รักประเทศไทยไม่แพ้กันเลยค่ะ อย่างนี้สม Kidsai ไทยแลนด์ตัวจริง
ได้เห็นเยาวชนไทยคนเก่งรักชาติแบบนี้น่าชื่นใจที่สุดเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ขอย้ำนะคะว่าน้องๆไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนสามารถขึ้นเวที Kidsai ไทยแลนด์ได้เหมือนกันหมดเลย เพราะเชื่อว่าน้องๆทุกคนมีความสามารถแตกต่างกันออกไป แล้วก็มีความโดดเด่นไม่ซ้ำกันด้วยนะคะ หลังจากที่เราสัญจรไปที่ภาคเหนือมาแล้ว น้องๆทางภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือเตรียมพบกับเวที Kidsai ไทยแลนด์ได้เลยเร็วๆนี้ค่ะ ตอนนี้ไปดูความสามารถเพื่อนๆในช่วงของคลิป Kidsai กันก่อนค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมและทั้งหญิงชาย ผมชื่อเจรวัตรโงนมะนีเรียกผมว่าริชชีเฉยเฉยก็ได้ เห็นแต่งตัวทำหน้าท่าทางอย่างนี้เอาทายสิทายสิจะมาทำอะไร ไม่ได้มาเต้น B-boy ฮิปฮอป popping ไม่ได้มาหมอลำซิ่งหรือกังนำสไตล์ไม่ได้มาเต้นแน่นอกอยากยกออก ไม่ได้มาเต้นขอใจแลกเบอร์โทรและอย่ามานมและอย่ามาโนก็ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่จะมาชาชาชอยแล้วก็จะชอยชอยชอยเอามาฟังเพลงชอยหน่อยเป็นไร และจะมาออนไลน์ออดิชั่นกับช่องสามรายการ Kidsai เลยต้องอัดคลิปนี้เพื่อจะมาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับท่านผู้ใหญ่ ให้โอกาสเด็กน้อยๆตาดำดำและหน้าก็ดำตัวก็ดำแต่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ค่ะเอชา เอชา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 น้อยแม่
ช่อง 3 Family ช่อง 13 ค้นหาสุดยอดเยาวชนแห่งปี 13 คน สู่เส้นทางฝันสัมผัสประสบการณ์จริง เปิดเวทีรับสมัครเยาวชนไทยทั่วประเทศ อายุระหว่าง 13-18 ปี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 025195559 วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ ที่อาคารมาลีนนท์ช่อง 3 ของเราจัดเวทีให้กับน้องๆ ในวันเด็กแห่งชาติ รับรองได้ว่างานนี้สนุกแน่ๆ มาพบกันให้ได้นะคะ ปิดท้ายด้วยคำคม Kidsai ของเราในวันนี้ เป็นคำขวัญวันเด็กประจำปี 2558 ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต สวัสดีค่ะ